สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็พบกับครูตาอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูตาจะมาสอนเรื่องคำควบกล้ำนะครับ เราจะต้องมารู้ก่อนว่าคำควบกล้ำนั้นคืออะไรนะครับคำควบกล้ำนั้นหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวประสบด้วยสระเดียวกันนะครับ เมื่อเวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงพยัญชนะตัวที่1และตัวที่2พร้อมกับสระกลายเป็นพยางค์เดียวกันนะครับ ตัวอักษรที่นำมาควบนะครับ ก็ได้แก่รอเรือลอลิง หรือวอแหวนตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เช่นคำว่ากลอน กรอก แขวง ขลุย ขวาง ครก เป็นต้นครับ ซึ่งอักษรควบหรือคำควบกล้ำนะครับ สามารถแบ่งออกเป็นได้2ชนิดด้วยกันคือ 1. อักษรควบแท้ หมายถึงพยัญชนะต้นตัวที่1 ซึ่งจะได้แก่กอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน ถอถุง และบอใบไม้ ดอเด็ก ฟอฟัน นะครับ นักเรียนจำไว้ให้ดีนะครับ ในวงเล็บของครูที่ครูขีดเส้นใต้เอาไว้ และเมื่อควบกล้ำกับพยัญชนะตัวที่2 ก็คือรอเรือ ลอลิง และวอแหวน พร้อมกับสระแล้วสามารถออกเสียงพร้อมกัน แต่กลายเป็นเสียงเดียวกันได้นะครับ ตัวอย่างคำควบกล้ำแท้นะครับคำว่า กรอกรอง กลอกลับ กวกว่า ขอรอครุขระ ขอลอโขลง ขอวอขวัญ คอรอครู คอลอคลี่ คอวอความ ตรอตรา ปรอปรับ ปลอปล่อย พรอพราน ผอลอเผลอ และนักเรียนเห็นไหมครับที่ครูขีดเส้นใต้และทำดอกจันเอาไว้ มีคำว่า drink brand block free fluke นะครับ นักเรียนจำได้ไหมครับ ตัวอะไรบ้างที่ครูวงเล็บเอาไว้ มีบอใบไม้ ดอเด็ก และฟอฟันนะครับ ซึ่งคำที่เป็นคำควบกล้ำโดยมีพยัญชนะต้นตัวที่1เป็นดอเด็ก บอใบไม้ และฟอฟันเนี่ย ส่วนมากแล้วจะมาจากภาษาอังกฤษครับ ประเภทที่2นะครับ อักษร ขออภัยครับ คืออักษรควบไม่แท้นะครับ หมายถึงพยัญชนะต้นตัวที่1 เมื่อควบหรือกล้ำกับพยัญชนะตัวที่2 คือรอเรือ พร้อมกับสระแล้วนะครับ จะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวหน้าเพียงตัวเดียว หรือบางคำเสียงพยัญชนะตัวหน้าเปลี่ยนไปเป็นเสียงอื่นเลยนะครับ ดูตัวอย่างกันครับ ซึ่งอักษรควบไม่แท้มีทั้งหมดด้วยกัน2แบบคือ 1. อักษรควบที่ออกเสียงพยัญชนะตัวที่1เพียงตัวเดียวไม่ต้องออกเสียงตัวควบนะครับ เช่นคำว่าจริง สี สง เสริม ใส เศร้า สร้อย เสร็จ นักเรียนเห็นไหมครับครูจะไม่ออกเสียงรอเรือเลยคำว่าจริงครูจะไม่อ่านว่าจริงนะครับคำว่าสีก็ไม่ออกอ่านออกเสียงว่าสรีนะครับ ประเภทที่2หรือแบบที่2นะครับก็คืออักษรควบที่ไม่ออกพยัญชนะตัวที่1และตัวที่2แต่ยังใช้สระร่วมกันเมื่อออกเสียงแล้วจะกลายเป็นเสียงอื่นที่ไม่ตรงกับคำเขียนเช่นคำว่าทรงทราบแทรกพุทธาซับทรายโสมอินทรีย์นักเรียนเห็นไหมครับว่า คำควบกล้ำไม่แท้นะครับที่เขียนด้วยทอทหารและรอเรือนะครับจะออกเสียงเป็นซอโซ่นะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าคำควบกล้ำนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับจะทำให้นักเรียนมีความเข้าใจในคำควบกล้ำมากขึ้นนะครับซึ่งอย่างที่นักเรียนทราบกันว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงการแพร่ระบาด ไวรัสโควิด -19 นะครับครูก็อยากให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองนะครับกินร้อนช้อนกลางและล้างมือด้วยความปรารถนาดีจากครูตะครับสวัสดีครับ